ลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ออกปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช
ราชการกราบทูล ทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยอาสาสมัคร พอสว สายการแพทย์สายการสาธารณสุข สายสนับสนุน หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสม ข้าราชการผู้นำท้องถิ่นได้ออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว เพื่อให้บริการตรวจรักษาประสบนิกรที่อยู่ห่างไกลการคมนาคมไม่สะดวกโดยไม่คิดมูลค่าและไม่หวังผลตอบแทนใดๆณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แปดหมู่ที่สิบห้า บ้านหน้าทับตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชผมมีความยินดีนะครับที่ได้ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสวนะครับที่จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้นะครับการรักษาพยาบาลนะครับแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับผมก็ มหาราชสาธารณสุข จังหวัดแล้วก็ทีมงานปฏิบัติงานในวันนี้และขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพอนามัยของตนเองนะครับแต่การช่วยเหลือของคุณหมอ ต่างๆเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับเพราะนอกจากเราออกกำลังกายแล้วการทำร่างกายของเราก็จะปรับความสมดุลนะครับทำ
ต่อไปนายโสม บุญหลานะคะนางกล่อมหนูสน นางสุภัตราขวัญแก้ว และนางสุเรมะโอเป้ค่ะ คือทั้งสี่ท่านที่ได้รับมอบรายชื่อพระราชทานในวันนี้ค่ะ
โอเค ครับ ครับอายุเท่าไหร่ละ โอเคแข็งแรงแข็งแรงครับสวัสดีครับ
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง